ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมช่อง Ranger Conqueror กันอีกแล้วนะฮะซึ่งคลิปวันนี้นะครับก็จะมารีวิวตัวกันบินตัวหนึ่งนะฮะที่ชื่อว่า คลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวแซรี่อัศวินดำนะหรือว่าแซรี่หมากรุกนั่นเองนะฮะเป็นตัวกันบินที่ยังเปิดหาในตู้ 10.5 ปีได้อยู่นะตอนนี้นะฮะแล้วก็ รู้สึกว่ามันออกเยอะด้วยนะฮะสำหรับ ID หลัก ID ลองๆผมออกแทบจะทุก ID แล้วนะฮะสำหรับแซลลี่อัศวินหมากรุกตัวนี้นั่นเองนะฮะ ซึ่งตัวแซลลี่อัศวินหมากรุกเนี่ยเป็นตัวกันบินที่ดีที่สุดในเรนเจอร์ปกตินะธาตุปกตินะผมย้ำก่อนนะว่าเป็นเรนเจอร์ที่อยู่ในธาตุปกตินะผมมองว่าตัวมันเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วนะฮะคือผมยังไม่ได้ทดสอบไอตัวนั้นเลยอะไอตัวธาตุน้ำอะผมยังไม่ได้ทดสอบไอตัวกันบินอีกตัวหนึ่งเลยอะเดี๋ยวตัวกันบินธาตุน้ำเดี๋ยวผมจะหาโอกาสจะรีวิวให้อีกทีหนึ่งนะสำหรับไอตัวไหนแล้วว่าตัวกันบินธาตุน้ำจะเป็นตัวไหนแล้วตัวรู้สึกว่าเคยเปิดได้แล้วนะฮะ ผมลืมชื่อว่ะเดี๋ยวผมไปค้นหาในตัวสกัดกั้น unit บินกันจะง่ายกว่านะฮะจะเป็นตัวนี้นั่นเองนะสำหรับคนตัดไม้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันใช้งานดีหรือเปล่านะฮะ แต่รู้สึกว่ามันกระเด็นถอยหลังด้วยนี่ ก็ไม่แน่ใจนะแต่รู้สึกว่า ID 4 มี ID 3 ก็น่าจะมี ID 2 ไม่มีนะ ID 2 มีตัวนี้แทนนะเดี๋ยวรีวิวให้อีกทีหนึ่งนะตัวนั้นก็เกรียนอยู่เหมือนกันนะฮะส่วน ID หลักในคลิปนี้ก็จะมารีวิวแซนลี่อัศวินดำนะฮะคลิปต่อไปก็อาจจะรีวิวไอตัวนี้ก็ได้นะฮะคือซึ่งตัวกันบินอ่ะมันไม่มีอะไรมากนะเพราะว่าด้วยความที่ว่าตัวมันอ่ะจะ skill ใส่เฉพาะตัวบินใช่ไหมเรามาดู skill เบื้องต้นของแซลลี่อัศวินหมากรุกก่อนเลยดีกว่านะฮะ สำหรับ skill แรกนะเป็น skill เพิ่มความเร็วในการโจมตี 200% แล้วก็เพิ่มอัตราความแม่นยำ 20% นะฮะก็เป็นเวลา 10 วินาทีทั้งคู่นะฮะสำหรับ skill buff ของมันนะฮะแล้วก็ skill keyword ในการกันบินนะคือ skill อันนี้นะฮะ skill เป็น damage ทะลุกระเด็นนะฮะแล้วก็ เคลื่อนย้ายศัตรูไปยังแนวหลังนะฮะก็คล้ายๆกับเลมนะแค่ว่ามันผลักบนอากาศให้เห็นได้แบบชัดเจนนะฮะ แล้วก็ skill นี้จะโจมตีเฉพาะ unit บินเท่านั้นก็คือล็อก target ล็อกตัวบินเลยนะฮะ นะฮะตัวนี้ยังไม่มี Ranger 9 ดาวนะซึ่งผมก็รออยู่นะว่า เมื่อไหร่มันจะทำ9ดาวได้สักทีหนึ่งนะผมก็น่าจะอัพมันขึ้น9ดาวแน่ๆครับแต่ว่า ก็ไม่แน่ใจเอ้ยตัว Ranger ปกติผมเอามันไปเป็นตัวย่อยๆของการอัพไอพวกเอเรนอะไรแล้วนะฮะผมก็เอาไปอัพพวกเอเรน บอสมืดแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็เอาไปอยู่ในห้องทดลองแล้วแหละฮะโอเคมาเดี๋ยวคลิปนี้เรามา PVP กันมันๆกันเลยดีกว่านะฮะ คือเดี๋ยวคลิปนี้ผมน่าจะ PVP อย่างเดียวนะคลิปนี้จะมีแต่ PVP แล้วก็จะตีแต่ตัวบินด้วยนะฮะก็จะให้เห็นเลยว่าตัวมันก็ ตัวมันจะดีแค่ไหนอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะเราจะรีหาตัวบินนะฮะตัวแรกเป็นโคนี่พูดนะฮะก็มาดูกันว่าเราจะเอาอยู่หรือเปล่านะสำหรับโคนี่พูดคือคลิปนี้อ่ะไม่ว่าจะเป็นตัวบินตัวไหนอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้แต่ตัวนี้ก่อนเลยนะแล้วคลิปต่อไปอ่ะผมค่อยใช้แต่ มูนไอฮอกกี้เนาะแต่เอาจริงแล้วอ่ะถ้าเป็นพวกตัวกันบินอ่ะมี2ตัวใช่ไหมสมมุติว่าเรามี Ranger ปกติเป็นตัวบินปกติเป็นอัศวินหมากรุกใช่ไหมอีกตัวหนึ่งอ่ะสมมุติว่าคุณมีไอ หุ่นลดน้ำหนักอ่ะถ้าเป็นธาตุปกติอ่ะคุณใช้ตัวนี้ก็ได้นะหรือว่าจะใช้แสงมืดก็ได้นะอันนั้นก็ไม่ว่าเหมือนกันเพราะว่าไอถ้าสมมุติว่าเป็นมูลลดน้ำหนักอ่ะผมบอกเลยว่ามูลลดน้ำหนักอ่ะตัวนั้นอ่ะ ใช้ดีผมบอกเลยว่าใช้ดีมากๆเลยนะสำหรับไอการบินอ่ะ นะฮะตัวนั้นอ่ะใช้โคตรดีเลยนะ ID 2ผมมี ID หลักผม ยัง 50-50 อยู่นะตัวนั้นว่าจะตามดีหรือเปล่านะเพราะว่าช่วงตัวกันบินอ่ะมันจะเป็นช่วงปีใหม่ใช่ไหมทุกคน พอช่วงปีใหม่ปุ๊บอ่ะมันก็จะเป็นแบบตัวกันบินตัวใหม่นะฮะซึ่งตัวกันบินตัวใหม่ปีที่แล้วก็เป็นบอสคู่กันผมไม่มั่นใจว่า มันดีหรือเปล่าอ่ะเพราะผมไม่ได้สัก ID หนึ่งเลยนะสำหรับบอสคู่กันแล้วก็ตานี้เจอเป็นตัวบินด้วยนะฮะ นะครับแล้วก็เจอคนไทยด้วยนะตานี้มีตัวบินเป็น คนที่คิดเอ้ยคนมันชื่ออะไรนะ ผมลืมชื่อตัวนี้ว่าแต่เป็นธาตุมืดอ่ะผมจำได้โอเค รู้สึกว่าตัวกันบินเราจะเอาไม่ค่อยอยู่กันเลยทีเดียวนะฮะโดนตัวนี้เข้าไปที่จริงอ่ะเจอตัวนี้นะควรใช้ตัวกันบิน Ranger ธาตุแสงนะอย่างเช่นมูนไอฮอกกี้ที่ผมมีหรือว่าจะเป็น ไอตัวนั้นอ่ะนึกชื่อไม่ออกไอตัวมูนลดน้ำหนักตัวนั้นก็ดีเหมือนกันนะ ที่จริงอ่ะตานี้เราควรโอ้โหแตกเลยนะฮะคือที่จริงอ่ะเราควรจะใช้ไอตัวนู้นดีกว่านะ เอาจริงอ่ะ เราควรจะใช้ไอตัวนู้นดีกว่า แต่ว่าตัวนี้ก็ตีแรงเหมือนกันนะทำเป็นเล่นเนี่ยไอ skill เปลี่ยนสภาพเนี่ยโอ้โหคือเมื่อกี้ตีมันมีหลายตัวด้วยแหละฮะมันเป็น9ดาว max อะเนาะมันก็เลยออกตัวมาค่อนข้างที่จะไวนะแต่ตัวเราก็เป็นแค่ ร่าง Hyper Max อะความต่างชั้นในการปล่อยตัวก็ค่อนข้างที่จะต่างชั้นแล้วในเรื่องตรงนั้นนะฮะก็ นั่นแหละฮะก็เอาไม่อยู่นะสำหรับตัวที่2นะเป็นตัวโคนี่พูดเอ้ย โคนี่พูดเปล่าวะไม่ใช่โคนี่พูดดิ มันเป็นแซลลี่พูดแซลลี่พูดนะเอาไม่อยู่นะสำหรับตัวนี้หรืออาจจะเพราะเกียร์ผมด้วยแหละครับว่าส่วนพบเกียร์ผมยังไม่ใช่พวกเกียร์โดนแน่นอนใส่ตัวกันบินทีไงฮะ ถ้าใส่เกียร์โดนแน่นอนมันก็จะ อาจจะผลักแม่นขึ้นแต่ก็อาจจะไม่ผลักแม่นขนาดนั้นนะทีนี้เป็น คนไทยมันเป็นตัวบินอ่ะ คือ ที่จริงอ่ะผมน่าจะตีไปแล้วตั้งแต่หลายคนแล้วแหละครับเพราะว่ามัน อันนี้คือผมมารีวิวตัวกันบินไงผมก็จะแบบ ให้แสดงให้เห็นว่ามันเอาอยู่นะฮะมันเอาอยู่นะแต่ตาที่2นี่เอาไม่อยู่นะ ตาที่2นี่เอาไม่อยู่ ไปดูตาที่3กันก่อนเลยนะตอนนี้ตาที่3เรายังรีไม่เจอเลยเนี่ยนะ คือตอนนี้คลิปผมประมาณ คิดง่ายๆผมได้คิดคลิปผมก็น่าจะประมาณ20นาทีใช่ไหมรีหาตัวสัก10นาทีอะไรประมาณนี้นะฮะตัวที่3นะเป็นตัวกันบินที่ชนะธาตุด้วยนะเจอเป็นไอโบบินไอโบบินนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ใช้ไม่ค่อยได้อะใช้ไม่ได้เรื่องแต่ว่าสำหรับไอโบบินอะ ตัวมันเป็นสายพลังแล้วมันโจมตีป้อมได้ค่อนข้างที่จะเบามากๆเลยนะฮะ แล้วและที่สำคัญคือถ้าเรามีตัวกันบินเป็นหมากรุกเนี่ยก็ ไอโบอะแทบไม่ได้แตะป้อมเลยคือมันเป็นธาตุไม้ไงแล้วตัวธาตุไม้สายพลังมันแทบทำอะไรไม่ได้นะสำหรับไอโบเนี่ยก็ น่าจะชนะได้แต่ว่าตอนนี้คือ ภาคพื้นผม ต้องกดไอเทมปกติว่ะ ไม่งั้นน่าจะ โอ้ภาคพื้นผมยืมไม่ได้นะเนี่ย คือถึงแม้ว่าอากาศผมจะเอาอยู่แต่ภาคพื้นผมเอาไม่อยู่ว่ะที่ตานี้น่าจะแตกพ่ายว่ะแต่ว่าอันนี้คือ ภาคด้านบนเอาอยู่นะแต่ภาคด้านล่างผมเอาไม่อยู่น่าจะพลาดตอนไอ ที่มันลูกไฟแช่แข็งมาแล้วผมไม่ได้ กดไอเทมเนาะก็ตามนั้นนะเสียแต้มไปครับ โอเคแต่อันนี้ก็คลิปนี้ก็น่าจะลงตอน วันปิดลีก PVP พอดีนะแต่ ก็คลิปนี้ก็อัดตอนประมาณ เกือบเที่ยงคืนของวันที่ก่อนของวันเสาร์อะเกือบเที่ยงคืนของวันเสาร์ก็คือวันศุกร์ คลิปนี้วันศุกร์ ตอนนี้คือวันศุกร์ตอนประมาณ 5:55 แล้วนะฮะตอนที่ผมอัดคลิปนี้ก็ตามนั้นแหละฮะ ก็คลิปนี้ก็จะลงวันเสาร์ประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเนาะตามนั้นเลยฮะ ก็เพราะว่าที่จริงอ่ะผมควรจะลงคลิปนี้ตอนวันนี้วันที่ผมอัดคลิปอยู่ก็คือวันศุกร์แต่ว่าด้วยความที่ว่าผมไปปั้นเอเรน9ดาวแม็ก P100 ก่อนไงเอ้ยยังไม่9ดาวแม็กเนาะแต่ไปปั้นไอ เอเรน P100 ก่อนไงคลิปนั้นก็เลยดันขึ้นหน้าไปก่อนนะแต่เอาจริงนี่ผมตีหลายทีมแล้วนะถ้าผมตีตั้งแต่หลายทีมแล้วเอ้ยหาตัวบินนะคลิปนี้หาตัวบิน แต่เอาจริงผมอยากตีทีมนี้มากเลย เอ้ยแต่ในทีมนี้โดนมันเยอะนะทำเป็นเล่น เดี๋ยวผมลองตีทีมนี้ดูก่อนนะทีมนี้แบบไม่ใส่ตัวกันบินนะผมก็จะสลับทีมไปที่ทีมหนึ่งนะอันนี้คือทีมปกติของผมเลยนะครับ ทีมปกติผมก็ ประมาณนี้นะก็ทีมกันบินผมก็แค่เอาอาดูวิสออกไปแต่ไม่แน่ใจว่าผมเอาอาดูวิสออกไปอะทีมภาคพื้นผมอะมันจะแข็งน้อยลงเว้ยเพราะว่าด้วยความที่ว่าทีมปกติผมเล่นตัวชน2แล้วทีนี้อะพอมันเอาตัดอาดูวิสไปเนี่ยก็รู้สึกว่าก็เสียศูนย์ไปพอสมควรอยู่นะ ตอนที่ผมใช้ตัวกันบินก็ ค่อนข้างที่จะเสียศูนย์เนาะมัน ทีมนี้เอาจริงมันก็เกียร์มันดีอยู่นะ แต่ว่าผมมีอดูวิทมาเสริมตัวยืนด้านหน้าไง นายกาปู่ไม่ได้ทำงานหนักนะ ก็ตามนั้นแหละฮะ คือมันก็อ่ะนะ ถ้าผมใช้ทีมเต็มอ่ะมันก็จะอีกแบบนึงเนาะถ้าใช้ทีมกันบินมันก็อีกแบบนึงอ่ะง่ายๆนะฮะไอทีมนี้เป็นเจอแล้ว ทีมนี้เป็นตัว โคนี่ธาตุไฟนะฮะโคนี่บินธาตุไฟนะ มาลุ้นกันว่าเราจะเอาอากาศอยู่หรือเปล่านะ หน่วยต่อต้านอากาศนะฮะหน่วยต่อต้านอากาศ คือทีมป้องกันอ่ะผมใส่ภาคพื้นล้วนไปเลยนะแบบเอาให้มันรู้กันไปเลยว่า ภาคพื้นผมเอาอยู่หรือเปล่านะแต่ตอนนี้คือ เฮ้ยผมต้อง กะจังหวะกดอมตะว่ะต้องเก็บอมตะไว้เพราะเดี๋ยว มันจะตีป้อมผมแตกซะก่อน โอเคภาคพื้นเราเอาอยู่นะภาคอากาศ รู้สึกว่าจะเอาไม่ค่อยอยู่นะต้องกดช่วยว่ะแต่ก็ตานี้ก็ชนะได้อย่างภาคพื้นเขาไม่ค่อยแข็งอ่ะตานี้ คือตัวบินอ่ะผมเอาไม่ค่อยจะอยู่อยู่นะ ทำเป็นเล่นนี่คือแทบจะเอาไม่อยู่นะเมื่อกี้ถ้าผมไม่ใช่กดอันนั้นช่วยก็ <laughs> ก็ตามนั้นแหละฮะแทบจะเอาไม่อยู่เลยจริงๆนะ ถ้าเป็นเล่นนี่ก็ เอาเรื่องอยู่นะสำหรับตัวบินเนี่ยแต่ว่าด้วยความที่ผมก็มีตัวกันบิน2ตัวสลับกันใช้ไปมาก็ส่วนใหญ่ก็ตีแพ้ตัวบินอ่ะแบบแพ้ทีมไอ้2ทีมเนี้ย ก็เอาจริงอ่ะก็มีแพ้อยู่ประมาณผมให้ 70-30 ผมให้แพ้30เพราะว่าด้วยความที่ ที่จริงอ่ะเจอตัวนี้ผมจะใช้มูนไอฮอกกี้นะเอาจริง พูดความจริงก็คือผมจะใช้มูนไอฮอกกี้แต่คลิปนี้ก็คือตัวนี้ก่อนนะเอาตัวนี้ก่อน คือตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งคือตัวมันเป็นธาตุปกติเรนเจอร์ปกติธาตุไฟนะแล้วที่สำคัญคือตัวมันเป็นตัวกันบินที่ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะฮะนี่ตีครีก็ได้แล้วก็จะเอาไปเน้นผักก็ได้นะสำหรับตัวนี้ แต่ตัวนี้ก็เอาอยู่หลายตัวนะเอาจริงอ่ะตัวนี้ที่เอาไม่อยู่สำหรับผมนะโคนี่พูดอ่ะเอาไม่อยู่แน่ๆเดี๋ยวผมขึ้นรูปแล้วกันตัวที่ผมคิดว่าจะเอาไม่อยู่ก็คือโคนี่พูดตัวหนึ่งอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าผมเจอ ถ้าสมมติแบบถ้าเป็นแบบแบบ เวล140ใช่ไหมอันนี้ก็เอาไม่อยู่หลายตัวอยู่นะถ้าไม่ได้ใส่เกียร์ตึงๆจริงๆอ่ะก็แบบ ก็เอาไม่อยู่หลายตัวอยู่นะ ไอ้นี่เจอโอ้โหเจอ Merry Christmas นะ คลิปนี้เราเจออะไรไปแล้วมั้งเนี่ย <laughs> โอเคมาเจอ Merry Christmas ต่อเลยนะฮะก็ ไอเมอรี่นี่ไอเมอรี่บินนี่ก็ตั้งแต่ปี6 64 65มั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวนี้ก็เป็นตัวบินลำนำก็ มันใช้งานได้แค่ด่านยากซึ่งสมัยนี้ด่านยากก็แทบจะไม่ค่อยใช้ แทบจะไม่ต้องใช้ลำนำเลยก็ได้นะ สมัยนี้มันเล่นด้วย damage นะมันเล่นด้วยความเถื่อนนะ ภาคพื้น ตัวบินเราเอาอยู่นะ แต่ภาคพื้นเราไม่ค่อยจะอยู่เท่าไหร่นะฮะ แต่ก็ได้อยู่นะ เมอรี่เราเอาอยู่นะ โอ้ กดผิด โอ้ กดผิด กดผิด โอเค ตัวบินเราเอาอยู่นะ ตานี้ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ ก็ถึงบอกแล้วครับว่ามันใน10เกมเนี่ย ผมก็ถ้าสมมติตีตัวบินล้วนๆนะ 10 เกม ผมว่าให้ ผมแพ้ก็ประมาณ 3-4 เกมอ่ะ ตอนนี้เราแพ้ เราตีไม่ถึง 10 เกมฮะ คลิปนี้เราตีไม่ถึง 10 เกม เราตีไปประมาณ 9 เกมนะฮะ 9 เกมก็ ถ้า 9 เกมจริง โอ้โห แต่ผู้ซ่อนเลนมาดิ มาลุ้นกันว่าเราจะเจอตัวบินหรือเปล่า คือผมหวังอ่ะ ก็คือถ้าเจอเป็นจับคู่ซ่อนเลนใช่ไหม ส่วนใหญ่อ่ะผมจะใช้เป็นทีมหนึ่ง ผมจะใช้เป็นทีมหนึ่งเลย โอ้โห เจอตัวบิน โอเค มาเจอตัวบินนะฮะ โอเค เรามา ที่จริงอ่ะ ผมควรสลับตำแหน่งเว้ย ควรเอาไอ้บอสมืดมาทีมหลัก ตานี้เอาอยู่ ตานี้เอาอยู่ โอเค น่าจะ no item ได้อยู่นะ ตานี้เอาอยู่ ตานี้เราเอาอยู่นะฮะ เราน่าจะ no item ได้ ที่จริงผมควรสลับตำแหน่งเอาบอสมืดมาไว้ทีม1นะ แล้วก็เอาบากิย้ายมาทีม2 เพราะ บอสมืดเป็นตัว damage ที่ค่อนข้างที่จะเถื่อนอยู่พอสมควรใน meta ปัจจุบันนะฮะ โอเคมาแล้วเรามาตี PVP ทีมสุดท้ายกันเลยดีกว่านะฮะ เรามาดูว่าเราจะเจอตัวบินตัวไหนในทีมสุดท้าย เราเจอตัวบินตัวสุดท้ายเป็นโคนี่พูด อันนี้เป็นโคนี่ซันต้านะ เราเซลลี่ซันต้า เซลลี่พูด หลอนหมดแล้วตอนนี้ คือตอนนี้เรามาเจอเซลลี่พูดกันดีกว่านะ ในคลิปนี้ก็ปิดท้ายด้วย เซลลี่พูดที่เรากันไม่อยู่ในรอบแรกนะฮะ อันนี้เป็นร่าง Hyper Max น่าจะเอาอยู่แหละมึง เพราะด้วยความที่ scaling มันเท่ากัน แล้วก็ถ้าสมมุติว่าบอทมันไม่โหดจนเกินไปแบบ บอทมันไม่ skill แม่นอะ <laughs> ผมว่าผมเอาอยู่นะ ไอตีคลีก็น่าจะมีตายอยู่เหมือนกันนะ อุ้ยอุ้ยมันกดอมตะแล้ว นี่นี่นี่ดูดู โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค ตอนนี้ต้อง น่าจะไหว น่าจะไหว ดูว่า ผลักกระเด็นไหม ตอนนี้คือมันมาถึงหน้าบ้านแล้ววะดิ เอาไง เอ้ย โอเค มีตายอยู่นะ มีตายอยู่นะ จังหวะนี้ด้านบนมีตายอยู่ แต่ว่าด้านล่าง เอ้ย ด้านล่าง โอ้โห ดูครับ โคตรป่วนนะตัวนี้ คือถ้าแบบว่า โคนี่พูดเหรอ เอ้ย เซลลี่พูดเหรอ ผมแนะนำว่า ถ้าจะเอาบินจริงๆอ่ะ ผมก็น่าจะปั้นไอ้โคนี่พูดดีกว่า แต่ถ้าจะเอาบินป่วนๆก็เซลลี่พูดก็เป็นหนึ่งในคำตอบที่ค่อนข้างที่จะดีนะ ด้วยความที่ผมเจอมันก็แม่นอยู่นะ แต่ว่า มันเป็นตัวบินธาตุมืดอ่ะ ด้วยความ แล้วมันก็ ใช้งานค่อนข้างที่จะ ถ้าเทียบกันแล้วอะ ผมคิดว่าตัวแซลลี่พูดก็ใช้งานค่อนข้างที่จะยากอยู่นะ เพราะว่าด้วยความที่ตัวกันบินธาตุแสงโหดๆมันก็มีเยอะอยู่นะ ผมให้ตัวกันบินธาตุแสงที่มันดีๆเลยตัวหนึ่งก็ ไอ้นั่นอะ ไม่ใช่มูนไอฮอกกี้นะ แต่เป็นมูนลดน้ำหนักนะตัวนั้นเป็นตัวกันบินที่ค่อนข้างที่จะดี อยู่ในระดับหนึ่งเลยนะตำนานเขาก็ใช้ตัวนั้นกันนะไอตัวนี้ มูนลดน้ำหนักนะฮะไอตัวนี้ผมไม่มั่นใจว่าเขาแบบใช้กันเยอะหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะตัวนี้ผมไม่เคยใช้แล้วก็ ไม่เคยใช้แล้วก็ ไม่ค่อยเห็นนะแต่ผมไม่ได้ดูไม่ค่อยไปส่องตำนานนะว่าเขาใช้ตัวนี้หรือเปล่าเพราะว่าส่วนใหญ่ ID 2 ผมมีตัวนี้ ID 5 ผมมีตัวนี้ผมก็เลย ได้ใช้ตัวนี้แล้วก็ได้รู้ประสิทธิภาพของมันแล้วก็ ID หลักก็ใช้ตัวนี้อยู่สลับกับไอตัวนี้โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้เรามาคร่าวๆกันประมาณนี้กันก่อนดีกว่านะเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยไม่รู้ว่าวันไหนผมจะลงมูลไอฮอกกี้อีกตัวหนึ่งให้อีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็ ถ้าจะผมจะอาจจะรีวิวไอตัวนี้ที่ ID 2 นะฮะโอเคไม่ก็ ID 5 นะ น่าจะรีวิวที่ ID 5 มากกว่าเพราะว่า ID 5 มันไม่ค่อยมีอะไรเนาะสำหรับ ID มันไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็ ได้หารีวิว ID ไปด้วยในตัวเลยนะสำหรับมูลลดน้ำหนักนะไม่รีวิวที่ ID 2 ก็เป็น ID 5 นะฮะเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะฮะก็เป็นไงกันบ้างล่ะครับสำหรับการรีวิว และรีวิวแซลลี่นะแซลลี่นะกระปูอะไรแล้วแซลลี่อัศวินหมากรุกนะฮะสำหรับตัวการบินที่ผมคิดว่าดีที่สุดสำหรับ ธาตุปกติอ่ะถ้าไม่นับแสงมืดนะตัวนี้ผมคิดว่าดีที่สุดสำหรับธาตุปกติและกันนะฮะถ้า ใครคิดว่าอยากจะปั้นตัวกันบินแล้วคิดว่าแบบ หาตำแหน่งที่มัน แบบว่าว่างๆอยู่ก็ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีนะ แต่ถ้าไปเทียบกับแสงมืดแล้วถ้ามีมูลลดน้ำหนักก็ปั้นมูลลดน้ำหนักดีกว่าแต่ว่ามูลลดน้ำหนักมันก็สำหรับทีมที่ค่อนข้างที่จะพร้อมแล้วนะฮะคือผมไม่อยากให้เอาตัวกบไปปั้นแบบตอนที่ทีมไม่มีอะไรเลยเนาะสำหรับมูลลดน้ำหนักเนาะให้แบบปั้นตอนทีมที่มันพร้อมแล้วดีกว่านะสำหรับตอนนั้นนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ดีกว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ดีกว่า See you again ในคลิปนะครับบ๊ายบาย